ท่านผู้ชมครับเชื่อว่าหลายคนนั้นผิดหวังกับฟุตบอลทีมชาติไทยในซีเกมนั้นแพ้ให้กับเวียดนามไป2-3 เรียกกันว่าแรกๆเรามีโอกาสนำไปถึง2ประตูโดยลูกยิงของยศกรบุรพานั้นยิงฟรีคิกเป็นลูกที่3นะครับยิงสิงคโปร์ยิงมาเลเซียแล้วก็ยิงเวียดนามเรียกว่าทีเดียวเข้าไปเลยแบบนั้นถือว่ายศกรบุรพานั้นทำได้ดีมากๆเลยหลังจากนั้นแล้วลูกที่2เป็นของเสกสรรราตรียิงไกลเข้าไปเหมือนเดิมนะครับเครื่องหมายการค้าของเขาแบบนั้นเลยก็ถือว่าทีมชาติไทยนั้นออกมาดีแต่กลายเป็นครึ่งหลังคนละแบบเลยเวียดนามนั้นมาเร่งเครื่องตามมา1ประตูตีเสมอเป็น2-2แล้วก็พลิกนำเป็น3-2ที่สำคัญจุดเปลี่ยนเนี่ยก็คือจุดโทษนี่แหละที่กองหลังของเรานั้นมีปัญหาก็เลยทำให้เวียดนามนั้นได้จุดโทษนำไปสู่ความพ่ายแพ้ที่เขาสามารถยิงได้3ประตูต้องบอกกับท่านผู้ชมเลยนะครับสิ่งที่แอดมินพูดไว้ไม่ผิดเลยแอดมินทำคลิปเกี่ยวกับฟุตบอลไทยในซีเกมและคลิปที่ผ่านมานี้พูดชัดเจนทุกอย่างเลยและผลก็เป็นไปตามนั้นที่สำคัญที่สุดเนี่ยแอดมินเคยบอกว่าทีมชาติไทยเล่นซีเกมครั้งนี้ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกส่วนเลยต้องบอกว่าทุกภาคส่วนนี้คาดหวังไว้ว่าไทยเล่นในบ้านนั้นเป็นเจ้าภาพต้องได้เหรียญทองกีฬาฟุตบอลซีเกมครั้งนี้แต่แอดมินบอกว่าอยากได้เหรียญทองแต่วางแผนกันแบบนี้หรือก็คือว่านักเตะนั้นเล่นซีเกมแล้วอีกส่วนหนึ่งต้องไปเล่นในสโมสรด้วยเรียกกันว่าเท้าหนึ่งอยู่ซีเกมอีกเท้าหนึ่งอยู่ในสโมสรเข้าแคมป์เก็บตัวแล้วเสร็จแล้วก็ต้องไปแข่งในสโมสรมันก็จริงอ่ะมันไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์แต่เราก็ต้องดูสภาพของทีมชาติไทยก่อนว่าเป็นอย่างไรเสร็จศึกจากไทยลีกมาแล้วพอคัดตัวเข้าซีเกมอ้าวกลายเป็นว่านักเตะส่วนหนึ่ง 7-8 คนเนี่ยต้องกลับไปเล่นให้กับต้นสังกัดในสโมสรอีกด้วยแล้วเรี่ยวแรงแข่งขันมันจะเป็นอย่างไรท่านผู้ชมก็เห็นกันอยู่แอดมินเนี่ยพูดถึงจุดนี้ว่าการวางแผนที่จะเอาเหรียญทองเขาวางแผนกันแบบนี้หรือซึ่งต่างกับเอายกง่ายๆคือเวียดนามเขาหวังเหรียญทองในซีเกมครั้งนี้เรียกกันว่ามีเวลาซ้อมกันเต็มที่แล้วมันเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนนี่คือสิ่งที่แอดมินพูดไว้ในคลิปที่ผ่านมาสิ่งที่สองที่พูดไว้ก็คือว่าพูดถึงสไตล์ของเวียดนามเวลาเขาเล่นกับทีมชาติไทยเขาจะเล่นแบบไหนแอดมินอธิบายไว้อย่างชัดเจนเลยว่าเวลาเวียดนามเล่นกับไทยนั้นมันเล่นต่างกับทีมในอาเซียนทีมอื่นเขาพยายามที่จะเล่นแรงแล้วก็ตอดนู่นตอดนี่ทำให้เรานั้นเสียอารมณ์แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับมีลูกตุกติกอะไรมากมายแบบนั้นยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งพอนำไปแล้วโอ้โหนอนอย่างเดียวเลยอย่างที่เราเห็นถ่วงเวลาตรงนั้นตรงนี้ตอดนู่นตอดนี่ไม่เตะบอลเตะคนเราก็จะมีอาการขึ้นมานั่นคือสิ่งที่เขาเล่นกับเราอยู่ทีมเดียวเท่านั้นที่ผ่านมาทั้งชุดใหญ่ชุดเล็กก็เป็นแบบนี้หมดแต่แอดมินต้องบอกว่า ทำไมโค้ชไม่ทราบแล้วพูดกับนักเตะว่าสไตล์เวียดนามเขาจะออกแบบนี้เล่นแบบนี้เราต้องเล่นตามเกมของเราในเกมนี้เนี่ยกลายเป็นว่าเราไปเล่นตามเกมของเวียดนามเขาเล่นแบบไหนเราก็ไปแบบนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนอกจากนั้นมันจะเห็นความแตกต่างก็คือว่านักเตะของเวียดนามนั้นเขาพัฒนาฟุตบอลได้ดีกว่าเราบอลเท้าสู่เท้าการหลบหลีกการเลี่ยงครองบอลได้เหนียวแน่นเราไม่สามารถที่จะแย่งได้บีบพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือการยืนพื้นที่ของเขาเต็มไปหมดแน่นไปหมดแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเข้าบอลแต่เรารอบอลเขาเข้าถึงตัวเขาวิ่งที่สำคัญที่แอดมินพูดไว้อีกอย่างในคลิปที่ผ่านมาก็คือว่าเวียดนามเขาจะมีความว่องไวในการที่จะเข้าบอลเรียกกันว่าเล่นบอลนั้นเขาปราดเปรียวว่องไวและที่สำคัญเวลาที่เขายิงประตูไปเขาจะมีคนซ้ำแล้วยิงไกลยิงนอกกรอบยิงอะไรได้ดีก็อย่างที่เราเสียประตูที่เขานำ3-2 เห็นไหมครับว่ามันมีตัวซ้ำอยู่ที่นั่นเวลาที่ผู้รักษาประตูปัดออกมานักเตะเวียดนามเข้าซ้ำเข้าไปเลยแบบนั้นแหละนี่คือสิ่งที่ไม่ได้อธิบายกับนักเตะให้ฟังว่าเราจะต้องระวังอย่างไรเราจะต้องยืนอย่างไรแต่สำคัญที่สุดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะบอกว่ารูปแบบการเล่นต่างๆแอดมินไม่ได้มองโค้ชก็ไม่ได้มองเพราะว่าดูแล้วเนี่ยจริงๆนักเตะของเราเล่นกันได้ดีแต่มันแพ้อยู่อย่างเดียวก็คือว่ามันแพ้แรงนี่แหละแอดมินเคยพูดมาหลายครั้งว่านักเตะของเราไม่ว่าจะเป็นชุดใหญ่ชุดเล็กจะอยู่ได้ประมาณ60 นาทีกว่าๆเท่านั้นแล้วอย่างที่เราเห็นว่าครึ่งหลังนี้แรงเราหายไปไหนหมดนักเตะนั้นปอแป้ปอแป้เดินกันบ้างไม่ได้เข้าบอลกว่าจะส่งออกไปกันได้นี้อย่างที่เราเห็นกันเลยนะครับแล้วมันก็เป็นแบบนี้ทุกชุดเลยบอลเราตามแต่กว่าเราจะส่งบอลออกไปไม่มีการเล่นที่แบบสปีดบอลไวบอลจังหวะเดียวเวียดนามเขาเล่นบอลจังหวะเดียวของเรานั้นได้บอลมาก็สไตล์แบบไทยๆคือมองก่อนจะเห็นว่าในครึ่งหลังยิ่งต่อเวลาแล้วเรี่ยวแรงแข่งขันนั้นหายไปหมดกว่าจะส่งออกมาแต่ละทีมองแล้วมองอีกกว่าจะฟุตบอลออกจากเท้าไปเชื่องช้าเป็นอย่างมากและเวลาเข้าทำก็อย่างที่เห็นเวียดนามเขากองหลังดีแต่เวลาเขาทำไปเราตัดสินใจจังหวะอะไรต่างๆเวลาจะยิงช้าไปนิดหนึ่งและมันก็จะเป็นแบบนี้ตลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการจบสกอร์ต่างๆพวกนี้คือต้องบอกกันแบบนี้ว่าแอดมินวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้แล้วมันก็เกิดขึ้นแบบนี้อยู่ประจำก็ต้องขอพูดกันหน่อยกับผู้ที่เกี่ยวข้องที่คิดว่าครั้งนี้ทีมชาติไทยน่าจะได้เหรียญทองแต่ลืมนึกไปว่าเราวางแผนได้ดีแค่ไหนพอมันออกมาไม่ดีก็จะไปโทษนั่นโทษนี้แต่ต้องเข้าใจอะไรต่างๆที่ผ่านมาลองกลับไปคิดดูว่าอย่างเช่นนักเตะของเรานั้นสภาพร่างกายไม่ใช่แข็งแกร่งเหมือนนักเตะทั่วๆไปด้วยอะไรหลายๆอย่างแอดมินก็เคยพูดไว้แล้วความเป็นอยู่อาหารการกินการพักผ่อนต่างๆพวกนี้มันไม่ได้เป็นแบบเหมือนนักเตะมืออาชีพเท่าไหร่เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีเวลาให้เขาที่จะพักที่จะซ้อมที่จะปรับสภาพร่างกายเมื่อเจอทีมหนักๆแบบนี้เนี่ยสภาพไม่ไหว แอดมินเห็นแล้วก็ต้องทำใจเลยนะครับ สภาพร่างกายของนักเตะนั้นโอ้โหกว่าจะขยับเขยื้อนร่างกายนี้มันไม่ไหวจริงๆเลยมันกรอบไปหมดจากการที่หลายคนก็ต้องไปเล่นในสโมสรมาแล้วคิดดูว่าคณะคำยกวริชชูทองนี้ต้องยอมรับเลยว่าอย่างเกมที่เจอกับมาเลเซียเนี่ยไปเล่นให้กับต้นสังกัดมาแล้ววันรุ่งขึ้นก็มาเล่นกับทีมชาติไทยต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าแล้วนี่เราจะหวังเหรียญทองหรือนักเตะสภาพแบบนี้แล้วต่อไปในเอเชียนคัพเนี่ยมันระดับเอเชียถ้าเราไม่มีเวลาให้มันก็จะอยู่ในสภาพแบบนี้นั่นแหละมันก็จะมองว่าเอ๊ะทำไมฟุตบอลทีมชาติไทยมันถึงไม่ประสบความสำเร็จก็ลองดูหันกลับไปดูผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วจะทราบว่ามันเป็นอย่างไรกันบ้างแอดมินไม่ต้องพูดถึงผลไม่ต้องพูดถึงการเล่นอะไรต่างๆเชื่อว่าหลายคนพูดไปแล้วแล้วก็หลายคนก็มองเห็นกันแล้วมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายที่สำคัญอย่างยิ่งพุ่งตรงไปที่ผู้เกี่ยวข้องว่าจะรับผิดชอบอย่างไรและแอดมินเคยพูดไว้แล้วว่าถ้าเกิดว่าวางแผนทำกันแบบนี้เนี่ยนักเตะเล่นซีเกมต้องไปเล่นในสโมสรมันไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์ก็จริงแล้วถ้าเกิดว่าไทยไม่ได้เหรียญทองขึ้นมาใครจะรับผิดชอบยิงตรงคำถามแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นเชื่อว่าโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันที่โค้ชวังอาจจะวางมือมันยังมีโปรแกรมเอเชียนคัพในระดับเอเชียอีกครั้งหนึ่งดูสิว่าจะทนแรงกระแสต้านอีกหรือไม่เพราะว่ามันจะหนักกว่าในอาเซียนแน่นอนเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าที่แอดมินพูดไว้ทั้งหมดในคลิปต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งคลิปสุดท้ายนั้นก็เป็นไปตามนั้นหมดเลยถ้าใครตามวิพากษ์เกมนั้นก็จะทราบข้อมูลตรงนี้เพราะฉะนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยเดี๋ยวเก็บข้อมูลอะไรต่างๆมาวิพากษ์วิจารณ์กันต่อนะครับกับฟุตบอลทีมชาติไทยในซีเกมที่พลาดเหรียญทองไปอย่างน่าเสียดายคอยติดตามกันนะครับ